คุณคิดว่าคุณปลอดภัยอยู่ในบ้านของคุณไหม คืนนี้ไฟลุกขึ้นกลางบ้านและไม่มีใครรู้ว่ามันจะพรากอะไรไปจากชีวิต หนึ่งแม่หนึ่งลูกและความรักที่จะสู้ทุกอย่าง พวกเขาจะรอดไหม หรือหัวใจของแม่จะต้องเผชิญกับความสูญเสียที่ไม่มีวันลืม ติดตามเรื่องราวสุดระทึกนี้และคุณจะไม่อยากละสายตาแม้แต่วินาทีเดียว ไฟลุกกลางบ้าน กลิ่นควันไม่แสบจมูกทันทีที่แม่ก้าวเข้าประตู ไฟกำลังเต้นระบำกับลมร้อน ผ้าปูโต๊ะและเก้าอี้ไม้เริ่มเปลวไฟลุกโชน แม่ใจเต้นแรงหัวใจดังก้องในอก เธอเห็นลูกน้อยกำลังหลับอยู่ในห้องนอน ควันดำปกคลุมทุกมุมบ้าน ความร้อนทำให้ผิวแม่แดงร้อนเหมือนถูกไฟสัมผัส แม่รีบวิ่งเข้าไปกำมือแน่น เสียงกระจกแตกดังสนั่น แม่กลูกขึ้นแนบอกหอบหายใจหนัก ไฟเริ่มลุกลามไปที่ชั้นบน เธอรู้สึกเหมือนเวลาแข็งตัว ทุกวินาทีคือความเสี่ยง แผ่นไม้ใต้เท้าเริ่มส่งเสียงครวญ แม่ก้าวช้าๆแต่มั่นคง หัวใจแม่ไม่เคยถอย เธอหอบลูกออกมานอกบ้าน เปลวไฟลุกโชนทุกด้าน แต่สายตาของแม่ยังมองลูกด้วยความรักและความกล้า แม้ไฟจะร้อนแรงแม่ยิ้มให้ลูก ความกลัวแทบจะกลืนเธอแต่แม่ไม่ยอมแพ้ ร่างแม่และลูกยืนอยู่ท่ามกลางไฟและควัน แม่กุมมือแน่นไม่ปล่อย หัวใจแม่ยังคงเต้นแรงเพื่อปกป้องลูก เธอรู้ว่าบ้านอาจเสียไปแต่ชีวิตลูกอยู่กับเธอ ไฟลุกสูงขึ้นเรื่อยๆแสงสว่างตัดกับควันดำ แม่หายใจลึกและก้าวเข้าใกล้ความไม่แน่นอนด้วยความกล้า แม่ก้าวถอยออกจากประตูบ้านช้าๆแต่มั่นคง เปลวไฟสะท้อนบนใบหน้าทำให้เธอดูเหมือนนักรบในสงคราม ควันหนาแน่นจนแทบมองไม่เห็นมือของตัวเอง เสียงระเบิดเล็กๆของไม้ไหม้และกระจกแตกดังเป็นจังหวะที่ไม่สม่ำเสมอ ลมหอบแรงพัดไฟไปอีกด้านของบ้าน แม่กอดลูกแน่นขึ้น เธอรู้สึกถึงความร้อนแผ่ผ่านเสื้อผ้า หัวใจแม่เต้นแรงจนเกือบหลุดออกมา เสียงร้องของนกและสัตว์เล็กๆถูกกลืนหายไปกับเสียงไฟ แม่ก้าวไปยังสนามหลังบ้าน ทุกก้าวเต็มไปด้วยความเสี่ยง ไม้บางชั้นใต้เท้าเริ่มยุบ แม่แทบสะดุดแต่ไม่ปล่อยลูก กลิ่นไม่ไหม้และเขม่าเข้าตา เธอกระพริบตาแรงเพื่อมองเส้นทางปลอดภัย ไฟลามไปยังหลังคาแสงสว่างทำให้เงาของแม่และลูกยาวเหยียดบนพื้นดิน แม่ก้มลงจับลูกไว้แนบอก ลูกเริ่มดิ้นด้วยความตกใจ แม่พูดเบาๆให้ลูกสงบ ไม่ต้องกลัวแม่อยู่ตรงนี้ เสียงไฟและควันรอบตัวเหมือนพยายามกลืนทุกสิ่ง แม่มองไปรอบๆ ประตูหลังบ้านเป็นทางเดียวที่ปลอดภัย เธอรีบพาลูกวิ่งไปทางนั้น แผ่นไม้ใต้เท้าเริ่มแตกเป็นชิ้นๆ แม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้เท้า แต่แม่ไม่ลังเล หัวใจแม่เต็มไปด้วยความกล้าและความรักที่ไม่มีสิ้นสุด ทันใดนั้นเสียงดังสนั่นมาจากหลังบ้าน ฝ้าเพดานบางส่วนถล่มลง แม่โอบลูกแน่นยิ่งขึ้น ทั้งสองร่วงลงบนสนามหญ้า ควันปกคลุมใบหน้าแต่แม่ยังมองเห็นลูก ร่างกายของแม่ไม่เกรียมเล็กน้อยจากความร้อน แต่เธอยังยืนหยัด แสงไฟสว่างจ้าเหมือนแสงอาทิตย์ท่ามกลางพายุ แม่ยิ้มให้ลูกแม้รอบตัวเต็มไปด้วยความอันตราย เธอรู้ว่าทุกอย่างในบ้านอาจหายไปแต่ลูกยังปลอดภัย หัวใจแม่เต้นแรงและมั่นคงเหมือนกลองรบ ความรักและความกล้าของแม่เป็นเกราะป้องกันทุกสิ่ง แม่ดึงลูกเข้าใกล้มากขึ้น เธอไม่ปล่อยมือแม้เพียงเสี้ยววินาที เสียงไฟดังสนั่นยาวๆ เปลวไฟสูงขึ้นลมพัดกระหน่ำ แม่ตระหนักว่าเธอไม่สามารถกลับเข้าไปแล้ว แต่หัวใจแม่ยังคงเต็มไปด้วยความหวัง แม่และลูกหายใจแรงแต่ยังยืนอยู่ท่ามกลางความสับสน สายตาของแม่ส่องประกายกล้า เธอรู้ว่าแม้โลกจะไม่รอบตัว หัวใจแม่จะไม่เคยถอย ความรักของแม่เป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืดมิด ลูกมองหน้าแม่ด้วยความตกใจแต่รู้สึกปลอดภัย แม่ยิ้มอีกครั้ง แม้ไฟจะลุกโชนไปทั่วบ้าน แม่และลูกยังยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจแม่เป็นกำแพงที่ไฟไม่สามารถทำลายได้ เสียงไฟยังคงคำรามรอบตัว แต่แม่และลูกยังหายใจอยู่ ทุกลมหายใจคือชัยชนะ ทุกสายตาที่มองกันคือความมั่นใจ แม่รู้ว่าต่อจากนี้ทุกอย่างอาจเปลี่ยนไป แต่หัวใจของเธอจะไม่เคยทิ้งลูก และไฟในใจแม่ก็ไม่เคยมอดดับ ควันหนาทึบจนแทบมองไม่เห็นแม้แต่เท้าของตัวเอง ไฟลุกโชนจากหลังคาเหมือนงูเพลิงที่พันตัวไปทุกมุมบ้าน แม่กุมลูกแน่นแนบอก ลมร้อนพัดเปลวไฟเข้ามาใกล้ตัวอย่างรวดเร็ว หัวใจแม่เต้นแรงเหมือนจะทะลุอก แม่รู้ว่าหากยืนนิ่งเพียงเสี้ยววินาทีเดียว ไฟอาจแผดเผาพวกเขาได้ทันที เธอต้องตัดสินใจ สายตาของแม่สแกนหาที่ปลอดภัย เธอเห็นรถเก่าที่จอดอยู่ข้างบ้าน แม่ลากลูกไปยังรถ แต่พื้นดินเต็มไปด้วยเศษไม้และขวดแตก เท้าแม่บาดเจ็บจากเศษกระจกและเศษไม้ ลูกเริ่มร้องไห้ด้วยความกลัว แม่กระซิบเบาๆให้ลูกสงบ แม่อยู่ตรงนี้ลูกไม่เป็นไร ไฟกระพริบส่องใบหน้าแม่ เหงื่อไหลเป็นทางยาวบนใบหน้า แม่พยายามก้าวต่อไป ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังสนั่น เพดานหลังบ้านถล่มลงมา ฝุ่นและเศษไม้ปลิวเข้าหน้าแม่ แต่แม่ไม่ล้ม เธอใช้แขนป้องลูกไว้แนบอก เปลวไฟใกล้เข้ามาอีกแล้ว ลมพัดแรงทำให้ไฟกระโชกใส่ตัวแม่และลูก แม่โอบลูกแน่นยิ่งกว่าเดิม หัวใจแม่เต้นแรงแต่ความกล้าหาญชัดเจนในสายตา แม่รู้ว่าพวกเขาต้องออกไปให้ได้ ทุกก้าวที่เดินคือความเสี่ยง แต่แม่ไม่ลังเล เธอพาลูกพุ่งไปยังรถที่จอดอยู่ เปลวไฟสะท้อนบนรถเป็นเงาสีทองแดง แม่เปิดประตูรถและพาลูกเข้าไปหลบ ควันหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก แม่หายใจลึกสะบัดควันออกจากหน้า ลูกซบหน้ากับอกแม่น้ำตาไหลลงแก้ม แม่กุมมือเขาแน่น เธอสังเกตเห็นไฟกำลังลามไปยังต้นไม้ข้างบ้าน เปลวไฟสูงกว่าแม่หลายเท่า ทุกเสียงแตกหักของไม้เหมือนเสียงเตือนว่าเวลาหมดลงแล้ว แม่รู้ว่าพวกเขาต้องรีบหนีออกไปนอกบริเวณบ้าน เธอเปิดประตูรถ ควันร้อนฟุ้งกระแทกเข้าหน้า แม่พาลูกวิ่งผ่านสนามหญ้า แผ่นไม้แตกและกองขยะล้มลงข้างหน้า แต่แม่ไม่หยุด หัวใจแม่เป็นแรงผลักดันที่แท้จริง ลูกมองรอบตัวด้วยความกลัวแต่แม่ดึงมือเขาแน่น พวกเขาเข้าใกล้ถนน ไฟกำลังลามไปยังรั้วบ้าน แม่หอบหายใจแรงแต่ยังคงยิ้มให้ลูก แม้ความร้อนจะแผดเผามือแม่ไม่เล็กน้อย แม่รู้ว่าชีวิตลูกคือสิ่งสำคัญที่สุด ทุกวินาทีคือความเสี่ยง แต่แม่ไม่ถอย สายตาแม่มองไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เสียงไฟคำรามอยู่เบื้องหลัง ลูกบอกแม่เงียบๆ แม่พาเขาหลบเข้าไปยังถนนใหญ่ ที่นั่นพวกเขาปลอดภัยชั่วคราว แม่มองกลับไปยังบ้านที่ลุกโชน ไฟพุ่งสูงแสงสะท้อนบนใบหน้าแม่และลูก แม่กุมมือเขาแน่น หัวใจแม่เต้นแรงแต่มั่นคงเหมือนกลองรบ แม่ยิ้มเบาๆให้ลูก แม้บ้านจะไม่เสียหายแต่พวกเขายังมีชีวิต แม่พูดเบาๆกับลูก แม่สัญญาว่าจะปกป้องลูกเสมอ สายตาของแม่เต็มไปด้วยความรักและความกล้า แม้ไฟจะพยายามทำลายทุกอย่าง แม่และลูกยังยืนหยัด หัวใจแม่ไม่เคยถอย พลังรักของแม่ร้อนแรงกว่าไฟใดๆ ทุกลมหายใจคือชัยชนะ ทุกสายตาที่สบกันคือความมั่นใจ แม่รู้ว่าชีวิตไม่แน่นอน แต่ความรักของแม่คือความมั่นคงที่สุด แม่และลูกยืนอยู่บนถนนใหญ่ แสงไฟจากบ้านที่ลุกโชนสะท้อนบนใบหน้าทั้งสอง ลมพัดแรงทำให้เปลวไฟพลิ้วไหวเหมือนสัตว์ป่าที่ดุร้าย ควันดำทะมึนพุ่งสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า แม่หอบหายใจแรงแต่สายตายังจับจ้องไปที่ลูก ลูกเกาะแน่นกับแม่ไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมองบ้าน เสียงระเบิดจากบ้านดังขึ้นเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ ไม้บางส่วนตกลงมากระแทกพื้นอย่างรุนแรง แม่ตะโกนเรียกเสียงให้เพื่อนบ้านหรือใครสักคนช่วย แต่เสียงไฟและควันบดบังทุกสิ่ง หัวใจแม่เต้นแรงเหมือนจะระเบิด แม่รู้ว่าพวกเขาไม่สามารถกลับเข้าไปได้อีก แต่ลูกยังปลอดภัยนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ทันใดนั้นแสงไฟจากหน้าต่างชั้นบนสะท้อนกับเงาบางอย่าง แม่รู้ทันทีว่าอาจมีใครติดอยู่ข้างใน หัวใจแม่กระตุกด้วยความหวาดกลัวและความตื่นตัว แม่มองไปรอบๆเพื่อหาวิธีเข้าไปช่วย แต่ไฟลุกแรงขึ้นทุกวินาที ลมพัดเปลวไฟเข้าใกล้เธอมากขึ้น แม่ตัดสินใจรีบโทรเรียกรถดับเพลิง มือแม่สั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น โปรดช่วยด้วย มีคนติดอยู่ในบ้าน เธอตะโกน ลูกบอกแม่กำมือแน่น ไฟจากบ้านสะท้อนบนใบหน้าแม่เหมือนแสงทองแดง หัวใจแม่เต้นแรงแต่มั่นคง ในที่สุดเสียงไซเรนรถดับเพลิงก็ดังขึ้นใกล้เข้ามา แม่ถอนหายใจแรงแต่ยังไม่ปล่อยมือจากลูก พวกเขายืนอยู่ท่ามกลางความร้อนและควัน ไฟยังคงลุกโชนแผ่นไม้บางส่วนยังตกลงมา แต่แม่รู้ว่าความช่วยเหลือมาถึงแล้ว แม่ก้มลงกอดลูกอีกครั้ง น้ำตาไหลลงแก้มแต่เธอยิ้ม แม้ทุกสิ่งรอบตัวจะถูกไฟคร่าชีวิตไป หัวใจแม่ยังคงเต้นแรงเพื่อปกป้องลูก แม่พูดเบาๆกับลูก แม่สัญญาว่าจะปกป้องลูกเสมอไม่มีอะไรทำลายเราได้ ลูกมองหน้าแม่ด้วยสายตาที่ยังหวาดกลัวแต่มั่นใจ แม่ยืนหยัดท่ามกลางความร้อนและควัน เธอรู้ว่าบ้านอาจเสียไปแต่ชีวิตลูกยังอยู่ในมือแม่ และในช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด แม่รู้ว่าหัวใจของเธอคือกำแพงที่ไฟไม่สามารถทำลายได้ เปลวไฟส่องบนใบหน้าทั้งสองเป็นแสงทองแดงและเงาดำ ทุกลมหายใจคือความกล้าหาญ ทุกสายตาที่สบกันคือความรักที่ไม่เคยสั่นคลอน แม่และลูกยังคงยืนอยู่ท่ามกลางเสียงคำรามของไฟ และหัวใจแม่ก็ยังเต้นแรง ไม่ถอยไม่ยอมแพ้และพร้อมปกป้องลูกจนสุดชีวิต แม้โลกจะไม่รอบตัว แม่และลูกยังอยู่ด้วยกัน หัวใจแม่ส่องแสงเหนือทุกความมืด ความรักของแม่ร้อนแรงกว่าไฟใดๆ แม่และลูกยืนอยู่ท่ามกลางควันและเปลวไฟ แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าของทั้งสองทำให้เหมือนอยู่ในโลกอื่น สายลมพัดแรงพัดเศษไม้และเถ้าถ่านเข้าหน้า แม่ก้มลงเช็ดหน้าให้ลูกน้ำตาไหลปนเหงื่อ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนจะพังพินาศ เสียงกระจกแตกและไม้ไม่ดังสนั่นรอบบ้าน แม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้เท้า แต่หัวใจแม่ไม่เคยถอย เธอหันไปมองหน้าลูกกับมือเขาแน่นแนบอก ลูกสบสายตาแม่ด้วยความตกใจแต่เห็นความมั่นคงในสายตาแม่ ทันใดนั้นแสงไฟจากบ้านสว่างวาบ เหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวในเงามืด แม่ใจเต้นแรงทันที เธอสังเกตเห็นเงาของเพื่อนบ้านที่ติดอยู่ชั้นบน หัวใจแม่กระตุกด้วยความหวาดกลัวและความตื่นตัว ไฟลุกแรงขึ้นทุกวินาที ลมพัดเปลวไฟเข้ามาใกล้ตัวแม่มากขึ้น แม่ตัดสินใจทันทีรีบโทรเรียกรถดับเพลิง มือสั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ช่วยด้วย มีคนติดอยู่ในบ้าน เธอตะโกนเสียงดัง ลูกบอกแม่น้ำตาไหลลงแก้ม แม่ก้มลงกอดลูกแน่นยิ่งขึ้น เสียงรถดับเพลิงดังใกล้เข้ามา แต่ไฟยังคงลุกโชนแผ่นไม้ตกลงมาไม่หยุด แม่ตระหนักว่าพวกเขาไม่มีเวลาจะเสีย เธอรวบรวมความกล้าและวิ่งไปยังบ้านเพื่อช่วยเพื่อนบ้าน ไฟแผดเผาใกล้ตัวแสงสีทองแดงสะท้อนบนใบหน้าแม่ แม่พาลูกเข้าไปหลบใต้ชายคาเล็กๆ เปลวไฟพุ่งสูงขึ้นราวกับพยายามกลืนพวกเขา แม่ก้มลงจับมือเพื่อนบ้านและดึงขึ้นมา เสียงกระจกแตกและไม้แตกดังสนั่น แม่ก้าวช้าๆแต่มั่นคงหัวใจเต้นแรงเต็มอก ในที่สุดพวกเขาก้าวออกมาถึงถนนใหญ่ ไฟคร่าบ้านไปทั้งหมดแต่ทุกคนยังอยู่รอด แม่มองลูกและเพื่อนบ้านด้วยความโล่งใจ น้ำตาไหลปนเหงื่อแต่แม่ยิ้มอย่างเต็มความรัก หัวใจแม่เต้นแรงแต่มั่นคงเหมือนกลองรบ แม่พูดเบาๆกับลูก แม่สัญญาว่าจะปกป้องลูกเสมอไม่มีอะไรทำลายเราได้ ลูกสบสายตาแม่น้ำตาไหลแต่ยิ้มออกมา แม่และลูกยืนอยู่ท่ามกลางเศษซากไฟไหม้ แต่หัวใจแม่เต็มไปด้วยความรักและความกล้า ทุกลมหายใจคือชัยชนะ ทุกสายตาที่สบกันคือความมั่นใจ แม่รู้ว่าชีวิตไม่แน่นอน แต่ความรักของแม่เป็นกำแพงที่ไม่มีใครทำลายได้ เปลวไฟยังคงลุกไหม้เบื้องหลัง แต่แม่และลูกยังยืนหยัด หัวใจแม่ไม่เคยถอย ความรักของแม่ร้อนแรงกว่าไฟใดๆ และในค่ำคืนนี้ แม่และลูกยืนอยู่เคียงกัน ท่ามกลางความมืดมิดและเถ้าถ่าน แต่หัวใจแม่ส่องแสงสว่างเหนือทุกความกลัว ไฟเริ่มสงบลงเมื่อรถดับเพลิงมาถึง น้ำพุ่งฉีดดับเปลวไฟทีละส่วน ควันค่อยๆจางลงเหลือแต่เถ้าถ่านและกลิ่นไหม้ แม่กุมลูกแน่นแนบอกเดินออกจากเศษซากบ้าน ร่างกายเหนื่อยล้าแต่หัวใจเต็มไปด้วยความสงบ ลูกมองแม่แล้วยิ้มเบาๆน้ำตาไหลแต่เต็มไปด้วยความโล่งใจ แม่มองรอบตัว บ้านเก่าที่เต็มไปด้วยความทรงจำถูกไฟคร่าลง แต่ชีวิตยังคงอยู่ ความรักและความกล้าของแม่ยังไม่เคยสูญสลาย เพื่อนบ้านยืนล้อมรอบแสดงความห่วงใยและช่วยกันเก็บกวาด แม่ก้มลงมองลูกอีกครั้ง ทุกอย่างจะดีขึ้นลูกไม่ต้องกลัวอีกแล้ว เสียงลมเบาๆพัดผ่านกลิ่นดินและน้ำฝนหลังไฟไม่ทำให้โลกเหมือนเริ่มต้นใหม่ แม่และลูกจับมือกันแน่น พวกเขาเดินไปยังที่ปลอดภัยเคียงข้างกัน ในใจแม่ยังคงเต็มไปด้วยความรักและความมั่นคง หัวใจแม่ส่องแสงเหนือทุกความมืด แม้ทุกสิ่งจะสูญเสียไป แม่รู้ว่าความรักและความกล้าของเธอเป็นสิ่งที่ไม่มีใครพรากไปได้ แสงอาทิตย์เริ่มสาดส่องผ่านควันเบาๆ ความอบอุ่นกลับคืนสู่หัวใจแม่และลูก และในวันนั้นพวกเขาเรียนรู้ว่า ไม่มีไฟใดจะร้อนแรงเกินกว่าความรักของแม่ หัวใจแม่ไม่เคยถอย และชีวิตยังคงเดินต่อไปด้วยความหวังและความเข้มแข็ง